ในทุกๆวัน ณ ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย คณะเจ้าภาพผู้ใจบุญทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ อาทิลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ได้นำอุปกรณ์การแพทย์ถวายข้าวสาร สิบ ตัน อาหารแห้งวัตถุดิบสำหรับผลิตปรุงอาหารและน้ำดื่ม รวมจำนวน ห้าแสน บาท รวมถึงคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญก็ยังได้ถวายไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟอง ผลไม้ขิงข่าตะไคร้ และของจำเป็นอื่นๆ สำหรับใช้ในการบริหารจัดการภายในวัดพระธรรมกาย แล้วยังเป็นการสนับสนุนงานสาธารณสงเคราะห์ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้นำไปนะคะ ใช้เฉพาะแต่วัดพระธรรมกาย แต่นำไปช่วยเหลือนะคะ ทั้งญาติโยมนะคะ ที่อาจจะติดโควิดนะคะ กักตัว รวมถึงสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสนามนะคะ ส่งแรงใจต่างๆเหล่านี้เพื่อจะได้สู้ภัยโควิด สิบเก้า ให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ ลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงด้วยนะ ซึ่งทางศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกายนี้เนี่ย ก็ได้ทำการบรรจุนะคะ สิ่งของเหล่านี้ลงไปยังถุงยางชีพ แล้วก็เอ่อเรียกว่าลงพื้นที่ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้ที่ประสบความเดือดร้อนนะคะ จากโรคระบาดโควิด สิบเก้า เรียกว่าเป็นการทำสาธารณสงเคราะห์ทุกวันไม่หยุดเลยนะคะ โดยจะมอบอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่โรงทานมหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ วัดพระธรรมกายยังเปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง วัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารสุกนะ ทุกท่านสามารถที่จะร่วมบุญกันได้ทางช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งมาทางตรงเลยนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งผ่านระบบขนส่งต่างๆ ตามช่องทางที่ท่านสะดวก แล้วก็ติดต่อมาที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโน ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย หรือนะคะอ่า อ๋อ ขออภัยค่ะ ที่อยู่ ที่อยู่นะคะ ยี่สิบสามทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรือจะร่วมบุญผ่านทางธนาคารกรุงไทย บัญชี วัดพระธรรมกาย หนึ่งห้าสอง หนึ่งสองศูนย์ สองศูนย์แปดเจ็ด นะคะ หรือที่ โดเนท ดอท ดี เค ซี เมน ดอท โอ อาร์ จี นะคะ มีหลายช่องทางค่ะ หรือว่าสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัดก็ได้นะคะ ที่หมาย หรือว่าโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ห้าห้าห้าหก หรือ ศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์สอง หนึ่งสองหนึ่งห้า ค่ะ ก็ทุกหนทางนะคะ ที่เราจะสามารถช่วยเหลือกันได้ก็ขอให้เราส่งใจส่งกำลังใจนะคะ วัตถุดิบรวมถึงปัจจัยต่างๆมาได้นะคะ เพื่อจะผ่านวิกฤตต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกันค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ